เที่ยวหัวหินกันครับท่านผู้ชม สระว่ายน้ำขนาดใหญ่บรรยากาศริมทะเล โรงแรมฮิลตันหัวหิน โอ้สวยอ่ะ มุมนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมส่งทั่วไทยจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวหัวหินนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของโรงแรมฮิลตันหัวหินนะครับ เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมภายในโรงแรม และก็เช็คอินหน้าเคาน์เตอร์ ติดตามมาครับท่านผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศภายในด้านหน้าของโรงแรมนะครับ สมกับเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว ตกแต่งได้งดงามลงตัวนะครับ พอได้เข้ามาภายในผมรู้สึกว่าประทับใจและถูกใจมากครับ กับมุมสวยๆต่างๆ และจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์หรือจุดต้อนรับลูกค้านะครับ และผมอยากจะแนะนำมุมนี้มากนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมมองไปแล้วจะเป็นมุมที่สวยงามมากนะครับ จากหน้าโรงแรมไปจะเป็นมุมที่เป็นสระน้ำไล่ step ลงไปยันถึงทะเลนะครับ ผมว่ามองไปแล้วรู้สึกว่าสวยงามมากนะครับ และตอนนี้ผมกำลังขึ้นลิฟต์ไปด้านบนชมห้องดูนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือห้องภายในด้านบนของโรงแรมฮิลตันนะครับ นี่คือห้องราคา 3,800 รวมอาหารเช้า ส่วนภายในห้องผมว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชม และก็คือด้านหน้าห้องก็จะเป็นระเบียงมองดูวิวชมบรรยากาศรอบๆของหัวหินได้นะครับ มองไปก็จะเห็นทะเลทอดยาวและทิวเขาสวยงามครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสระน้ำของทางโรงแรมนะครับ และก็เดินออกไปหน้าชายหาดติดกับทะเลนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนมองลงไปสระน้ำของทางโรงแรม ก็จะเห็นไฟสไลด์ส่องลงสระน้ำและก็ไฟสาดส่องทั่วไปทั้งริมทะเลหัวหินนะครับ ผมว่าเป็นมุมมองที่สวยงามมากอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำของทางโรงแรมนะครับ ออกแบบได้งดงามลงตัวนะครับ จะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมาเล่นน้ำกันนะครับ และจุดซุ้มตรงกลางก็จะมีขายเครื่องดื่มต่างๆ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าสั่งมาดื่มที่เปที่เรานั่งข้างๆสระน้ำหรือว่าท่านใดชอบที่นั่งแบบแช่น้ำก็มีนะครับ ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ และบรรยากาศยามเช้าๆก็จะเห็นพระมาเดินบาตรที่ริมชายหาดทะเลหัวหินนะและก็จะเห็นนักท่องเที่ยวกำลังจะใส่บาตรกันนะครับ ถือเป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธนะครับ ได้มาท่องเที่ยวแล้วก็ได้บุญด้วยครับ ครับนี่ก็คือช่วงยามเช้านะครับ ทางโรงแรมเขาก็จะจัด อาหารเตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับ และก็สามารถจับจองโต๊ะที่นั่งแล้วก็เดินหยิบอาหารมารับประทานได้ตามสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าอาหารที่ทางโรงแรมเขาจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะครับ ขนมมีเยอะมากนะครับ ขนมให้นักท่องเที่ยว ขนมหน้าตาน่าทานมากนะครับ ทานพร้อมกับกาแฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังปิ้ง หรือขนมต่างๆนะครับ ถือว่าจัดได้เต็มนะครับ มาดูพร้อมกันครับท่านผู้ชมว่าอาหารทางโรงแรมเขาจัดเตรียมไว้ให้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะถ่ายให้ได้ไม่ครบทุกอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนสลัดนะครับ ผลไม้ต่างๆ และก็มาตรงนี้ก็จะเป็นโซน น้ำปั่นผลไม้รวมต่างๆนะครับ ถือว่าอาหารทางโรงแรมเขาจัดได้ให้นักท่องเที่ยวได้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆนะครับ ผลไม้ต่างๆ ของหวานของคาวมีครบทุกอย่างนะครับ แบบบริการแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ เลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศภายในสระน้ำของทางโรงแรมนะครับ เดินถ่ายรอบๆให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบใกล้ๆนะครับ ถือว่าเป็นสระน้ำที่ใหญ่โตมากนะครับ ติดกับบริเวณชายหาดนะครับ ผมว่าน่าจะถูกใจนักท่องเที่ยวหลายๆท่านที่ได้มาพักผ่อนนะครับ และก็จะมีสระน้ำแบบ สำหรับเด็กเล็กเล่นได้ก็แบ่งออกเป็นหลายโซนนะครับ ก็จะมีแบบเล่นแบบสไลเดอร์ลงมาที่สระน้ำก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งด้านหน้าของทางโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นซุ้มบริการด้านอาหารหรือเครื่องดื่มของทางโรงแรมนะครับ ก็ให้สำหรับนักท่องเที่ยวมานั่งสั่งอาหารหรือสั่งเครื่องดื่มทานได้นะครับ ชมบรรยากาศวิวริมทะเลนะครับ และผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้นำเสนอคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวหรือโรงแรมนะครับ และเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เผื่อบางท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวหัวหิน หรือจับจองหาที่พัก หรือเผื่อท่านใดมาเที่ยวหัวหินกำลังคิดว่าจะมาพักที่โรงแรมฮิลตันอาจจะยังไม่เคยมาพัก ผมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะสื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูบางมุมบางรายการต่างๆของภายในโรงแรมอาจจะให้ง่ายในการตัดสินใจก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเปิดห้องโถงใหญ่ใต้โรงแรมนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนั่งชมบรรยากาศลงไปถึงทอดยาวไปถึงทะเลได้นะครับ เป็นห้องกว้างนั่งมองวิวแบบสบายๆครับ และท้ายนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ว่าผมจะนำคลิปอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามส่งทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ